สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญที่มีราคาแพงมาให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญได้รับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เหรียญแรกนะครับ ที่ว่าราคาแพงเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไร เราจะให้ชมนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ไม่บอกก็ก็รู้นะครับว่าด้านหน้าจับให้ตรงขึ้น ถ้าจับให้ด้านหน้าตรงขึ้นแบบนี้ แน่นอนที่สุดเหรียญจะไม่ปกติ เหรียญจะไม่ธรรมดาแน่นอน ตามที่ เอฟ ซี ได้ติดตามหลายๆช่องนะครับ โดยเฉพาะช่องสมาคม ชาแนล นี่ก็เคยแนะนำในลักษณะแบบนี้ ถ้าจับด้านหน้าตรงขึ้นแบบนี้ ก็จะไม่ใช่เหรียญปกติธรรมดานะครับ ไปดูเลยนะครับ หมุนไปด้านหลังนะครับ หมุน หมุนมาด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเอียง เกือบ เกือบขวางนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ ก็ เอฟ ซี ก็อาจจะได้พบเจอช่องดังๆ ช่องหนึ่ง เขานำมารีวิวนะครับ บอกราคาแนะนำราคา ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากนะครับ ลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ ราคา สามร้อย ก็จะเป็นสภาพนี้ ส่วนถ้าสภาพสวยๆกว่านี้ก็อาจจะราคา ห้าร้อย นะครับ ส่วน ยู เอ็น ซี ก็อาจจะถึงพันนะครับ อาจจะถึงพันสำหรับเหรียญพระเศียรเล็กรุ่นเก่าของรัชกาลที่เก้าชนิดสิบบาทนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเอียง ต่อมานะครับ เหรียญที่สอง เหรียญที่สองนะครับ ก็จะลักษณะเดียวกัน จับด้านหน้าตรงขึ้น แล้วก็หมุนไปด้านหลัง หมุนมาด้านหลังกาญจนาก็จะเป็นลักษณะ กาญจนาก็จะเป็นลักษณะขวางนะครับ เหรียญนี้ ถ้าจับด้านหน้าตรงขึ้นหมุนมาด้านหลังเรียกว่า กาญจนาขวาง ถ้าจับกาญจนาตรงขึ้นหมุนไปด้านหลัง ก็เรียกว่าพระเศียรขวางนะครับ เหรียญนี้มีราคา ลักษณะแบบนี้มีราคา สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเช่นกัน ถ้าสภาพสวยๆกว่านี้ สภาพนี้ก็อาจจะอยู่ที่ราคา สามร้อย บาท ถ้า ยู เอ็น ซี ก็อาจจะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็แล้วแต่คนซื้อคนขายตกลงกันนะครับ นี่คือเหรียญราคาแพง ที่ทางช่องของเรานำมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ เหรียญแปลกจากทางช่องของเรานำมา เหรียญหายากจากทางช่องของเรานำมาแนะนำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ